หวานกว่าในซีรีส์พระเอกดังแพ็คกระเป๋าพาแฟนสาวเที่ยวไกลถึงปารีส เป็นคู่ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปีแล้วค่ะสำหรับคู่รักนอกจออย่างคิมอูบิน พระเอกและนายแบบมาดแบดบอยชาวเกาหลีใต้วัย 32 ปี กับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างชินมินอา นางเอกรุ่นพี่วัย 37 ปี โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่จอสละโสดในเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้และล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพของทั้งคู่ขณะไปเที่ยวพักผ่อนปรากฏตัวที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส แถมในภาพนี้ยังดูหวานละมุนยิ่งกว่าซีรีส์จริงๆค่ะสำหรับชินมินอาและคิมอูบินพบรักกันในกองถ่ายผลงานโฆษณาแบรนด์แฟชั่นชื่อดัง แม้ว่าฝ่ายหญิงจะอายุมากกว่า แต่จากภาพที่เธอคอยเคียงข้างดูแลคิมอูบิน ในช่วงเวลาที่ต้องพักรักษาตัวจากมะเร็ง หลังโพรงจมูกตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมาจนกระทั่งฟื้นตัว และได้กลับมาทำงานในวงการอีกครั้ง เมื่อปีที่ผ่านมาทำให้หลายคนชื่นชม และประทับใจเป็นอย่างมาก ไม่นับรวมกับที่เธอคนนี้ถือเป็นอีกคนดังใจบุญชอบช่วยสังคมจนทางการเกาหลีให้การยกย่อง แฟนๆ จึงอยากจะได้เห็นภาพที่พระนางคู่ขวัญคู่นี้ได้สมหวังแฮปปี้กันในงานวิวาห์นอกจอในเร็ววัน